ต้องยอมรับว่าปัจจุบันอาหารแช่เย็นและอาหารแช่แข็งอย่างข้าวกล่อง เข้ามามีบทบาทกับวิถีชีวิตของผู้บริโภคสมัยนี้เป็นอย่างมาก เพราะสังคมยุคใหม่ที่ผู้คนมีพฤติกรรมเร่งรีบ และต้องการความสะดวกสบายกันมากขึ้น จึงทำให้ 7-Eleven เจ้าแห่งร้านสะดวกซื้อ ซึ่งมีสาขาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าสาขาทั่วประเทศไทย เข้ามามีบทบาทในชีวิตของคนไทยด้วยเช่นกัน พร้อมสโลแกนที่คุ้นหู หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา 7-Eleven โดยผู้ได้รับสิทธิ์บริหารแฟรนไชส์ 7-Eleven ในประเทศไทย คือบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน ซึ่งจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ด้วยมูลค่าบริษัทกว่า หกแสน ล้านบาท และหนึ่งในอาหารยอดฮิตที่คนส่วนใหญ่ต่างเลือกซื้อใน 7-Eleven ต้องมีเมนูข้าวกล่องรวมอยู่ด้วยอย่างแน่นอน ซึ่งข้าวกล่องใน 7-Eleven มีหลายเมนูให้เลือก หลากหลายราคา และหลากหลายสีของข้าวกล่อง แต่เราเคยสงสัยกันไหมว่า ทำไมข้าวกล่องของ 7-Eleven จึงมีหลายสี วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ ข้าวกล่องสีแดง สีดำ และข้าวกล่องสีขาว มีความแตกต่างกันดังนี้คือ หนึ่ง สถานที่ผลิตแตกต่างกัน ข้าวกล่องสีแดง ถูกผลิตโดยบริษัท ซี พี แรม ซึ่งเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายอาหารพร้อมรับประทาน เช่นขนมจีบซาลาเปา ฮอทดอกแฮมเบอร์เกอร์ เค้กขนมปัง และเบเกอรี่แบรนด์เลอแปง ป้อนให้กับ 7-Eleven ซึ่ง ซี พี แรม เป็นบริษัทลูกของ ซี พี All โดยกระบวนการผลิตข้าวกล่องของ ซี พี แรม นั้น จะใช้กระบวนการผลิตอาหารสด และแพ็คในภาวะปลอดเชื้อ ข้าวกล่องสีดำ ถูกผลิตโดย ซี พี เอฟ ในเครือ ซี พี ซึ่งเป็นผู้ผลิตอาหารสดป้อนให้กับ 7-Eleven โดย ซี พี เอฟ จะใช้กระบวนการผลิตอาหารสด จากนั้นจึงแพ็ค และนำไปนึ่งอีกรอบเพื่อฆ่าเชื้อ นอกจาก ซี พี แรม และ ซี พี เอฟ จะใช้เทคโนโลยีการผลิตที่แตกต่างกันแล้ว ยังช่วยให้เมนูข้าวกล่องที่ผลิตขึ้นมานั้น มีความหลากหลายและไม่ทับซ้อนกัน ส่วนข้าวกล่องสีขาว เป็นข้าวกล่องที่เกิดจากกลยุทธ์ของ 7-Eleven เอง ที่ต้องการเพิ่มมูลค่าสินค้า ด้วยการเพิ่มปริมาณเนื้อสัตว์ เพิ่มปริมาณบรรจุ เพิ่มรสชาติ เพื่อขายในราคาที่สูงขึ้น มาถึงความแตกต่างที่สอง การจัดเก็บด้วยอุณหภูมิที่แตกต่างกัน ข้าวกล่องสีแดงจะมีความสดใหม่มากที่สุด เก็บได้นานประมาณ สามถึงสี่ วัน ข้าวกล่องสีดำเป็นอาหารแช่เย็นที่สามารถเก็บได้นานถึง เจ็ด วัน โดยข้าวกล่องสีแดงและสีดำนั้น จะต้องเก็บภายใต้อุณหภูมิประมาณ สองถึงหก องศาเซลเซียส และข้าวกล่องที่สามารถเก็บได้นานที่สุดคือข้าวกล่องสีขาว โดยสามารถเก็บได้นานถึง หก เดือน และเนื่องจากเป็นอาหารแช่แข็ง จึงต้องเก็บภายใต้อุณหภูมิประมาณ ลบสิบแปด องศาเซลเซียส ทั้งนี้ แม้ว่าอาหารแช่เย็นและอาหารแช่แข็ง ที่ปัจจุบันมีมากมายหลายเมนูให้เราสะดวกซื้อและพร้อมทาน แต่ถ้ามองในแง่ของคุณภาพที่สร้างประโยชน์ต่อร่างกาย คงสู้อาหารสด ปรุงสุกใหม่ไม่ได้อย่างแน่นอน แอดมองว่าเราควรหาเวลาในการทำอาหารเอง เมนูง่ายๆก็ได้ เพราะเราสามารถควบคุมแคลอรี่ในอาหาร และควบคุมความหวานมันเค็มได้ค่ะ เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ หรือถ้าเพื่อนๆถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Diary Talk ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ